สวัสดีค่ะ FC วันนี้ตัดผักเสร็จมาส่งของมากับพี่สาวส่งในร้าน store นะคะ แดงอาเกมิค่ะ อาเกมิสโตร์ มีผักบุ้งนะคะ มียอดผักทอง ผักบุ้งสวยๆ แตงไทย ถั่วฝักยาว โหระพากะเพราค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย แตงโมแตงไทย มีครบหมด สนใจมาร้านอาเกมิสโตร์ได้นะคะ ร้านเจวงก็ได้ค่ะนี่ ฮะ ไม่มีเหรอ ก็เอาของเขาด้วยนะเออ ไอ
สวัสดี
คนญี่ปุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาซื้อของร้านอาหารไทย สวัสดีค่ะ นี่ฮงยินนะ
日本人
พี่แดง สวัสดี FC นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากร้านด้วย เออดูสิคะของเต็มเลยทุกอย่างมีส้มโอ มีมะพร้าวอ่อน มีทุกอย่างมังคุด มียันหัวปีแตงกวาแตงหอมนะคะ ทุกอย่างสารพัดสารเพร้านนี้นะคะผักคะน้ามีชะอมด้วย
กินยังไงอ่ะ
อะไรอะ
เสียง
เสียงอะไร
ไอ้นี่อะเสียง มันปิดไม่ได้
มาเลยเจ๊วงด้อมด้อมมองมองๆอะไรของเจ๊พิน
ลูกเกียดเด็กๆอ่ะ
อ้าว
เยอะมาเลย
โอ้โห กบเขียด ฝนตกเจอกบเจอเขียดโว้เต็มหมดเลยค่ะ นี่
ลูกเขียด
นี่ไปเจอ กบค่ะ กบตัวเล็กๆ เต็มเลย ไปชิมพริกแดงมาเผ็ดมาก
ว่าตัวใหญ่ออกดิ
เออดูเจ๊วงมาทำอะไรสวนยายพินด้อมๆมองๆอะไรจ๊ะ
ใหญ่
ทั่วสันทั่วเหนือ
เออ
ไอ้อู้เผ็ดมากค่ะ ลองชิมพริกแดงเขาเผ็ดมาก โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอมะเขือแล้วเจอมะเขือเทศโอ้ยโอ้ย
นี่ขายได้แล้วนะเนี่ย
นี่ค่ะอ่ะดูสิคะนั่น กบเต็มเลย โดดกันนี่เจ๊เก็บไปทางอะมะเขือเทศเต็มไปหมดเลย เผ็ดชิมพริกเผ็ด นี่ดอกไม้นะคะเนี่ย เวลาออกดอกสวยมากเต็มเลย ดูนะคะที่เขาแดง แดงเต็มเลย
มันเป็นดอกสีเหลืองมันเนี่ย
เหรอ
เตี้ย
เออ อาริกาโต
จะ
เมือแล้ว จะเมือส่งของ
ไปเถอะ ไปไหนก็ไป
ไป รถเราเกะกะเขา
ไปเรา
วันนี้ไปฉีด เมื่อวานไปฉีดวัคซีน วัคซีนเข็มที่ 2 มา ไฟเซอร์เข็มที่ 2 มา ยอมรับเลยนะว่ากลัว กลัว สามีไม่อยู่บ้านเมื่อวาน ต้องมาอยู่กับพี่สาว เขาบอกว่าเข็มที่ 2 จะเป็นโน่นเป็นนี่ <laughs> สรุปแล้วไม่เป็นนะคะ ไม่ปวดไม่เมื่อยไม่อะไรทั้งสิ้นนะ กันไว้ก่อน แต่ว่าฉีดก็ป้องกันไว้ให้ได้อาทิตย์ก่อน ยามถึงจะออกฤทธิ์ วันนี้ไปมาทั่วเลย ไปส่งของมา กับพี่สาวไปสวนยายพินมา นี่มากินข้าวในร้านดู โอ้โห อัดเสียเต็มที่ กลัว กลัวกำเริบ กลัวไม่มีแรง หลายอย่างเลยค่ะ สรุปแล้ววันนี้ฉีดมาครั้งที่ 2 วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้ว ไม่มีอาการอะไรนะคะ คือเพื่อนๆไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว บางคนกลัวค่ะ เขาบอกว่ากลัวฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นโน่นเป็นนี่ บอกเลย เจ๊วันบอกเลย ขนาดเจ๊วันเป็นเบาหวานนะคะ เป็นเบาหวานมา 7 ปีแล้ว แค่เราเพียงบอกกับหมอตรงๆว่าเราเป็นเบาหวานนะ เรากินยาแบบนี้แบบนี้ แค่นั้นแหละ เขารู้แล้วเขาก็ได้จัดยาให้ถูก เขาบอกไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ บอกให้เพื่อนรู้ว่าไม่ต้องกลัว เห็นเขาว่า ยามานาชิ เมื่อวานนี่ล่อไป 60 นะคะ ติด 60 คนเลยนะคะ ก็เลยใกล้เข้ามานะ โชคดีเจ๊ฉีดหนที่ 2 ไปแล้ว บอกเพื่อนๆให้รู้ว่าไม่น่ากลัวเลย ไปฉีดแป๊บเดียวไม่เจ็บ เขาว่ามีเข็มยาว เข็มสั้น เข็มเล็ก เข็มใหญ่ ไม่มีหรอกค่ะ นิดเดียว เขาฉีดเขาปักไปเรายังไม่รู้ตัวเลย เขาบอกเสร็จแล้ว อ้าว ไงไวแท้ ก็ถามเขาทำไมถึงไวแบบนี้ เขาบอกว่าคุณอย่าเอาเยอะ <laughs> ไหนไปได้แล้ว แล้วกลับมาก็ดีเลยค่ะ ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แน่หน่อย เอาไว้เจอคลิปหน้าค่ะ ฝากบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องกลัว ขนาดเจ๊ยังไม่เป็นอะไรเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ